วันนี้ขอใช้คำว่าทองโลกฟื้น ทองไทยฟุบกันแล้วกันครับทำไมถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้ คือพาไปดูความเคลื่อนไหวของทิศทางราคาทองคำตลาดโลกหรือว่า Gold Spot ก่อนนะครับ ราคาทองคำตลาดโลก Gold Spot เมื่อวานนี้เนี่ยร่วงไปร้อยเหรียญเลยนะครับ แล้วมีการปรับตัวลงมาทดสอบแนวรับสำคัญที่ สามพันสองร้อย ถ้วน ปรากฏแนวนี้ไม่หลุดฮะ และพอแนวนี้ไม่หลุดสิ่งที่เกิดขึ้นกับทองโลก Gold Spot ก็คือ มีการฟื้นตัวขึ้นมาได้อย่างต่อเนื่อง แล้วฟื้นขนาดไหน ฟื้นจนมาถึงจุดแนวต้านสำคัญ ซึ่งก็คือแนวรับเดิมที่เคยรับอยู่มาก่อนหน้านี้ แล้วสุดท้ายก็โดนถล่มลงมาครับ นั่นคือประมาณ สามพันสองร้อยหกสิบ เหรียญ จนไปถึง สามพันสองร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ คุณผู้ชมดูฮะ คือความผันผวนที่เกิดขึ้นยุคนี้สมัยนี้เวลาคุณซื้อสินทรัพย์อะไรไปก็ตามแต่ เปรียบเสมือนการนั่งรถไฟเหาะตีลังกาเลยครับ ร่วงไปร้อยคืนมาได้ หกสิบ ครับ แล้วก็ขึ้นมาชนแนวต้านสำคัญด้วย สามพันสองร้อยหกสิบ เหรียญครับ อันนี้คือการฟื้นตัวของทองคำตลาดโลก ส่วนทองคำของไทยอย่างที่เคยรายงานไปแล้ว มันจะมีอยู่ปัจจัยหนึ่งเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย นอกจากความเคลื่อนไหวของราคา Gold Spot นั่นก็คือแนวโน้มหรืออัตราแลกเปลี่ยนครับ ซึ่งอัตราแลกเปลี่ยนของไทยในวันนี้ก็น่าสนใจมากที่แข็งค่าขึ้นมาอย่างเยอะเลยนะครับ และพอเงินบาทแข็งค่าขึ้นมาจากประมาณ สามสิบสามบาทห้าสิบ กว่าสตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ วันนี้บางช่วงบางตอนแข็งค่าขึ้นมาทดสอบประมาณ สามสิบสาม บาทถ้วนเลยครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือทองโลกเขาฟื้นไปไหนต่อไหน ทองไทยนอกจากจะไม่ไปแล้วยังโดนกดลงมาอีกต่างหากครับ เบ็ดเสร็จวันนี้ทองคำของไทยปรับเปลี่ยนราคาไป สิบห้า ครั้ง จากตอนแรกตอนเช้าที่เปิดตลาดมาเนี่ยบวกไปได้ประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย สุดท้ายตอนนี้ปิดตลาดเหลือบวกอยู่ ห้าสิบ บาทเท่านั้น ทำให้ทองคำแท่งขายออกบาทละ ห้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ